สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญ
ว่าเปิดแฟลช
ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้า
สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟ ใส่บาตร
หนาวค่ะ
อืมแต่เช้า
อากาศหนาว
หนาว
เย็นแห้ง
หนาวแห้งเนาะ แห้งไปผิงไฟฝุ่นกองใหญ่ๆอยู่พุ่นพุ่น
ไฟอยู่ไส
พุ่น ย่างไข่ไว้อยู่
นี่พูด ดังไฟ ดังไฟผิงค่ะ หนาวหนาว เย็นแห้งค่ะ อากาศ ใส่เบิ่งไข่ นั่นไข่ปิ้งโพดนี่ค่ะ อากาศเย็นแห้ง ช่วงนี้ก็มาหนาวอีกค่ะ ว่าสิหายไปแล้วหนาวก็ยังมาคือเก่าอยู่ เบิ่งลูกสาวกัน พี่ค่ะ สาวอุ้มบุญก็หนาวคือกัน หนาวปานใดก็กินได้ แต่เช้า ตื่นขึ้นก็กิน หืม หนาวบ่ ให้พูดเอาผ้าห่มมาห่มให้บ่นี่ จังสิเซาหนาว หืม อยากอิหยัง ลมก็มาค่ะ เย็นค่ะ <laughs> ลมเย็นพี่น้อง เย็นแห้ง แม่ขายว่าอยู่ประมาณ สิบกว่าองศานี่แหละค่ะ เพราะว่าเย็นแห้ง ประมาณสิบ แปดสิบเก้าองศา อย่าย่างหลาย หืม ย่างออกกำลังกาย ให้อุ่นๆแล้วแม่จะเอาหญ้าเอาอ้อยให้กินจักหน่อย มือก็แข็งหมดพี่น้อง หนาว เฮ้ย เอ้ยลมเย็นแล้วพี่น้องเย็นแห้ง เป็นจั่งใดน้อหนาวคักเต้น้อนี่ เบิ่งค่ะขนสีบ่ ขนลุกเลยค่ะนี่หนาว <laughs> บุญขนตั้งเลย เย็นมาหลายมื้อแล้วค่ะ สามสี่มื้อแล้วค่ะเย็นอากาศเย็น แต่ก่อนก็อากาศก็อุ่นขึ้น แล้วก็กลับมาเย็นอีก ขนสีเลยค่ะลูกสาว เออ <laughs> ขนสีแล้วนี่หนาวแห้ง ไปฟิงไฟน้ำพออูดบอฟิงไฟน้ำพออูดบอ หืม ฟิงไฟน้ำพออูดบอ ไปบอ ลมมาแล้วพี่น้องไปหาผิงไฟดีกว่าค่ะ นั่งผิงไฟก่อน อืม ไปตะกี้เขาแสบเนาะค่ะนี่ โอ้ย หนาว ผิงไฟก่อนค่ะ พูนอุ้มบุญ หนาวหนาวหนาว ผิงไฟผิงไฟในกันเด้อพี่น้อง หนาว
กินไข่
ขางมือก่อนค่ะ เย็น
เออ หนาวแห้ง บ่หนาวดอกเย็น น้ำอุ่นก่อน
น้ำอุ่น หนาวค่ะเย็น คือบ่น้ำขิงอะมากินน้ำขิงก็มีนะ
เหรอ
บ่อยาก อิหยังนั่นได้หยัง
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆมักแล้ว
มักแล้วนะนี่ มันก็ข้าวเหนียว ไข่เจ้าสิบ่แตกติไข่นี่
เรียกได้ป่ะ
ค้างดนและติ
อืม
เอาออกมาทางนอกให้มันน่ะ
กินได้แล้ว
บ่เจ้าเลื่อนไข่มานั่นแหม นี่ค่ะ
เกิดมันห่อนเนาะ มันก็สิแปะเอาเลย
หืม จับใส่ทีละชิ้นเป็นหยัง
ชิ้นใหญ่วะ
ชิ้นน้อยๆ
น้อยก็แปะเอาโลด
มันจะบ่หลุดติ
ใหญ่ตัวบ่หลุดน้อยมันก็หลุด
มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่คือมันแข็ง
มันกินหน่อยไง
อืม
เด้อกินเนื้อย่างโอ้ไข่ย่าง
อืม สุกแล้วติ
บูคือกัน
<laughs> บ่ลงแตกเป็นน้ำเอาบ่เบิ่ง
ต้องบอกมึง ฮ้อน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 
เอาฮ้อนเกลือน้ำฮ้อนใส่
มันฮ้อนตึม
อืม
มันหนาวแล้ว เด่นไข่ครับ <laughs> เด่นไข่เด่นไข่
โอ้ยคักแฮงเนาะเล่นไข่อยู่ว่างๆเลยเล่นไข่
เออเด่นไข่มันฮ้อนมันฮ้อน
<gasps>
เด่นไข่ก็
เล่นไข่เล่นไข่ สุกบ่ล่ะ
นั่น สุกตัว
สุกแล้วติ
เออพอดีกินเลย
อืม
โอ้ย
เออนั่น
อู้น้ำบุตุม
เจ้าบ่หัน
อืม
อืม บ่ปิ้นแหน่ หยังเติมพลัง
อืมพลัง ไอ้ไข่ต้ม
หมุนไข่ได้แม่เนาะให้มันสุกอีกข้างหนึ่ง
หมุนแบบใดอีก
บ่กลับข้างมัน มันบ่ทันสุกติ นี่ค่ะไข่ย่างเพิ่น กำลังเป็นยางบักตุ่ม
อืมมันฮ้อนนำ ตื่นแล้วยังน้อทางผุนตื่นแล้วยังน้อ ทางอื่นทางไกล เมืองนอกเมืองนา ทั่วโลกละเนาะ มา กินไข่เพิ่มพลัง
บ่ไปใส่หม้องโอ้ยามมองติ
โอ้บ่ได้ใส่
เอาบ่ได้ใส่หนาวแฮงเลยกู้มา
ผมมาแล้ว ผมไป อืม
ดบแต่เช้าแท้เนาะ
ต้องหวานๆเลย ต้องหวานๆเลย เดี๋ยวมาใส่อีกก่อน
โอ้ลมก็แฮงพี่น้องเย็น แตกปุแล้วเนาะ
แตกแล้ว ทานดีดี
จี้ข้าวเนาะ
สิจี้ทั้งสี่ย่างเนื้อเนี่ยนี่
ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณโครงการโคชานาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ที่ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง พังอุ้มบุญและก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ฝากไว้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ